ข้อ ยี่สิบสี่ เขาให้ข้อมูลนี้มา แล้วก็ถามว่าข้อใดถูกต้องนะ ก็จะเห็นว่าเราจะต้องหามัธยฐาน ฐานนิยม แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เพราะฉะนั้นเราจะเอาข้อมูลนี้มาเรียงจากน้อยไปมากก่อน เพื่อให้หาค่ากลางสะดวกสะดวกนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็เริ่มจากฐานนิยมก่อน ฐานนิยมก็คือข้อมูลตัวที่ซ้ำมากที่สุด ก็จะเห็นว่า สี่ เนี่ยซ้ำมากที่สุดก็คือ สาม ตัว ก็จะได้ฐานนิยมเท่ากับ สี่ นะ แล้วก็ถัดมามัธยฐาน มัธยฐานก็คือข้อมูลที่มีตำแหน่งอยู่ตรงกลาง ก็เนื่องจากมีข้อมูลทั้งหมด สิบสอง ตัว เพราะฉะนั้นตรงกลางก็จะแบ่งเป็นฝั่งนี้ หก ตัว แล้วก็ฝั่งนี้ หก ตัวนะ เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็จะอยู่ระหว่าง สี่ กับ ห้า ก็จะได้มัธยฐานเท่ากับ สี่ บวก ห้า ส่วน สอง ก็เท่ากับ สี่จุดห้า นะ แล้วก็สุดท้ายค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะเท่ากับเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกัน แล้วหารด้วยจำนวนตัวก็คือมี สิบสอง ตัวนะ ก็คิดเลขออกมาเนี่ยมันจะได้ หก กว่าๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรียง สาม ค่านี้จากน้อยไปมาก ก็จะได้ฐานนิยมเนี่ยน้อยที่สุด แล้วมัธยฐานรองลงมา แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะมากที่สุดนะ ก็ถ้าดู สี่ ข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีข้อ สอง ข้อเดียวที่จริงนะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ สอง นั่นเอง